วันนี้เราตัวอย่างมาสักพันหนึ่งพี่ไหม
ให้มาแล้ว
ให้ยัง
ให้มาแล้วแกแต่ต้องต้องโอนไปให้หลวงพี่นะ
ทำไม
ก็ซองประธานกฐินไง
โอ้
แกเลยให้วันนี้
ครับ
ให้มึงโอนไปให้หลวงพี่
โอนโอนเลยโอนเลยพี่มีแบงค์เก่าๆผมติดตัวสักใบไหมครับพี่ ผมไม่ได้ตลกมาเดือนกว่าแล้วเนี่ย
ขอบคุณเฮียโด่งช่อดันทุย
โอ้พี่โดงพี่โดง ครับพี่ไม้นี่พี่ไม้มาสองวาง
ไม้ก็มีเมียแล้วนะครับเมื่อก่อนก็ไม่เคยมีเมียนะครับ
ครับ
ปีนี้มีเมียก็ดีใจด้วยครับ
ครับน้องไม้น้องไม้ขอบคุณนี่สองไหมสองไหมว่าที่พี่สะใภ้พวกเรานะครับ เนี่ย เนี่ย สองไหมสองไหมว่าที่พี่สะใภ้
โอ้ย
ครับทำไม่ได้
ขอบคุณพี่สุริยาวิทยาช่องทีวี
โอ้ขอบคุณครับพี่ครับผมเห็นพี่ถ่ายตั้งแต่บางอย่างประกวดร้องเพลงเดินมาจากโน่นเลยครับเนี่ย ไม่ขยันถ่ายเหลือเกิน
มีสี่ช่องแล้วตอนนี้
อ๋อขอบคุณคุณเจียวเจ้านี่ คุณเจียวเจ้า
เจียวจ้าเนี่ยก็เป็นผัวกตัญญูพาเมียมาตลอด
เป็นลูกเป็นลูก
อ๋อพอพาแม่มา
ขอบคุณ ขอบคุณนี่น้องปอยฝ้ายด้วยนักร้องนี่
หาน้อง
แล้วก็ขอบคุณจินตลาสาวประเภทสองของเรานะฮะนี่นะครับไม่ใช่จินตลาสองนะจินตลาประเภทสอง ร้องเพราะมาก
ร้องได้เหมือนจินตลามาก
เอาเขาเก่งเขาเก่ง
ถ้าบอกว่าเป็น
ขอบคุณคนติ๊กต็อกด้วยนะครับ โอ้โอ้สายยันสายยัน ไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวมันไม่เล่นนั่งก่อนนั่งก่อน
เป็นคนแรกนะครับที่บัวลอยกินเหล้าได้ไม่เคยกินมาก่อน
อะไรนะ อะไร โอ้ครับพี่ครับครับ ครับผมไม่ได้ว่าอะไร ผมพูดอ๋อพี่เปิ้ลบางบัวทอง ครับพี่ชื่ออะไรครับพี่บอกเขาดิพี่ชื่ออะไร ฮะเออรักรักเอ้ยขอบคุณสายันนะที่มาเดินติ๊กต็อก
พูดเหี้ยอะไรมากมายอ่ะ พูดเหี้ยอะไรมากมาย พูดอะไรพูดอะไรมากมาย
มันเริ่มสงสัย
ครับ
พูดอะไรมากมายสัตว์
อ่ะ
เฮ้ยพระดาทางนี้
เออไม่มีอะไรนะพระกันเองทะเลาะกันครับ ครับครับ มึงจะร้องเฮียอะไรมึงพูดยังไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณอะไร โอ้ขอบคุณแฟนเพลง เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่
ไปหาหัวหน้ามึงพ่อเพลงบิ๊กโจ๊ก
รอสักครู่รอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตู่เขาร้องก่อน
เดี๋ยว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 พี่ร้องก่อน
รอสักครู่นะ
ให้ตัวร้องก่อนตัวร้องก่อน
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาร้องก่อนร้องก่อน เออ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะสายยันใจเย็น เออนี่ อ่ะ
มา ผมร้อง ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ให้คำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่าง เปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจ จะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกทางจะดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ที่คอยจะทน ให้ทนบนทางไฟฝัน รอ รอวัน วัน ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่น ด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่ารักไม่ตรี แค่คู่ชีวิต ในยามที่ วันนั้น
ครับนั่งทานไปเรื่อยๆนะครับ เราคาดว่าไม่เกินตีหนึ่งต้องจากกันเพราะกับข้าวหมดแล้วนะครับ
เรามีปลาแซลมอนทานเย็น
ขอบคุณน้องตุ๊กตานะฮะที่สถานที่นะครับ อ๋อถ่ายรูปนี่เป็นรางวัลจากหยองลุงหยีและภริยานะครับ เออนี่นะฮะนี่นะครับ ครับเงินก็ได้ไฮโลมาจากเมืองกาญนะครับ ครับผม
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่น ด้วยแรงที่ มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่า ร้างไมตรี เป็นคู่ชีวี ในยามที่พี่ ไม่นั้น
เฮียเสียนะนี่นะครับเฮียเสียเจ้าของโต๊ะบอลชุดนะครับ ครับ อ๋อพี่หน่อยกับซอปุ๊กนะครับ นะครับ ใครจะให้ให้เราเราดึงรออีกสามเพลงนะครับ ไม่ต้องแย่งกันคล้องนะครับ อ่า ครับก็นั่งทานไปเรื่อยนะครับ ร้านนี้ไม่ต้องห่วงนะปิดหกโมงเช้า ผมอยู่ในตึกยุทธ เดี๋ยวดึกๆแล้วโทรผู้หญิงของหลอดมา ให้ยุทธบางใหญ่ไม่ต้องห่วง
แอคโคมันไม่มีนะครับมันดิบๆหน่อย
ครับ
ก็เลยเอื้อนกันไม่ถนัด
ครับ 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 เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเราหาเพลงอยู่นะครับ ครับ
เหมือนดังความอุ่นใจ ที่เลี้ยงหัวใจไม่พอ
ตู่ตาหวานนะใบไม้ร่วง
จึงเหงาทุกคราวที่รอ จึงท้อจนเพ้อรำพึง ทางไกล บวกกับใจกลัว ก็ตัวเป็นความคิดถึง ผลลัพธ์คือวันหนึ่ง ต้องรบกวนใจเธอมากมาย
ครับ
หา เรื่องโทรถามใจ เพื่อหา ทางไปไกลกัน
อ๋อขอบคุณตุ๊กตา
เหงา
ครับ
ไม่ใช่ราชการ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ โทรคุยก็ดีขึ้น นิดหนึ่ง แต่เริ่มคิดถึง หลังจากวันสาง
ขอบคุณ สจชัยยานะครับพี่ชายที่น่ารัก
ทุกเส้นทางที่เธอผ่านมา
มาพร้อมลูกชายที่เป็นตำรวจนะฮะ
กับการแค่
นี่นะ
ใจคนคน
พ่อเล่นไฮโลลูกเป็นตำรวจ
ความคิดถึงจากใจ อาจทำอะไร วุ่นวายไปหมด หากมีส่วนต้องทำให้โกรธ ก็ขอโทษที่คิดถึง เพราะว่าถ้ารักมากพอ
ขอบคุณสายันบิ๊กโจ๊กนะฮะนี่นะครับนำรางวัลมาพร้อม
ให้เบอร์ขึ้นจอขอ
นะครับ
สิ่ง
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มเออเออเออจุ๊บปากจุ๊บปากด้วยจุ๊บปากจุ๊บปาก
หากรัก ไม่ ถูก
จุ๊บอ๋ออ๋อ
โปรดเธอจากคนคิดถึงกัน
เออ เออ
หากสร้างความรำคาญใจ ขอบคุณคุณสายัน
สายันสายันมาถ่ายรูปมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนกลางเลยยืนกลางเลย
สายันถ่ายรูป
ยืนกลางยืนกลาง
ตัวว่าความห่วงใย ที่หัวใจไม่ทัน แอบเหงา เมื่อเงียบนาน ยิ่งนานเมื่อเธออยู่ไกล ห่างนานกว่ากับการรอ กลายเป็นคิดมากรู้ไหม โกรธนะ ถ้าดูมากไป ก็เพราะใจคิดถึงเกินทน ความคิดถึงจากใจ อาจทำอะไร วุ่นวายไปหมด หากมีส่วน ต้องทำให้โกรธ ก็ขอโทษที่คิดถึง หากมีส่วนทำให้โกรธ ก็ขอโทษ ที่คิดถึง
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับนี่คือตู่ตาหวานเจ้าของอัลบั้มใบไม้ร่วง
กูไม่ได้เอาซาวมาไม่งั้นร้องแล้วเนี่ย
นะแต่พอเพลงนั้นเริ่มแบบไม่มีกระแสแล้วก็มาเป็นเพลงคิดใหม่ยังไม่สาย
คิดใหม่ต ไม่สายมีกระแสแล้วครับ
กินใหม่ตอนไม่สายก่อนหน้านั้นอะไรหมดเงินใช่ไหม
หมดจริงๆ
สามอัลบั้มนี้ไม่ได้เรื่องสักเรื่องเลยนะครับ
ก็ยังดีมีคนฟัง
ครับ
ยังมีคนเข้าฟังในยูทูบ
อย่างน้อยเจ๊ไหมก็อุดหนุน เออเจ๊ไหมเป็นเจ้าของค่าย ครับขอไฟสว่างเลยดีกว่าที่ไฟสว่างดีกว่านะอย่างนี้มืดมืดมันสว่างเหมือนเมื่อกี้จะได้เห็นหน้าพี่น้องเราด้วย
ทำไมมึงไม่มึงไม่ต่อเอ็กโควะ กูเลยมันเห็นแหก
เออ ครับเออขอไฟสว่างอย่างนี้เลย นะครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะเพราะไม่มีใครรู้กันหรอกครับ อ๋อโอเค
เรามั่ง
อะไร
ร้องเพลงอะไร
ขอบคุณ
ขอบคุณใคร
กองเพลง
โอ้ขอบคุณแฟนเพลงเขาร้องเหมือนยอดรักเลยนะ
ไม่เขาบอกขอบคุณคอมเพล็กซ์
ขอบคุณแฟนเพลงฟังเขาก่อนไหมล่ะ
เออ
ฟังเขาก่อนไหม
มึงจะร้องยัง
อ่ะอ่ะอ่ะดนตรี
ให้สายยาร้องก่อนนะ
ขอบคุณแฟนเพลงอาจารย์ นี่ถ้าท่านได้ฟังคิดว่ายอดรักยังไม่ตาย
ฮะ
จริงๆฮะนี่เสียงเขาเหมือนมาก
นี่ครับขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือกับเขาด้วย นะครับ ขอบคุณแฟนเพลงจากสายันบิ๊กโจ๊ก สิทธิ์เข่งบิ๊กโจ๊กเลยนะฮะนี่เป็นคนเก่งนะนี่คนบ้าได้ โอ้คนกล้าคนกล้าคนกล้า
เอ้านี่
เออโอเคโอเคหัวหน้าหัวหน้าอ๋อเป็นหัวหน้า เสียงเหมือนหมด
ครับสวัสดีครับขอเพลงครับ
นี่เป็นหัวหน้าเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเข่งเป็นใครอ่ะ
หน้า
อ๋อขี้ข้า ฟังดูนะฮะ
ขอกราบ ขอบคุณ
เสียงเขาหมดนะฮะ
อันนี้อา ลุน อันนี้ รวมเลย
เศร้ามาก
ผมคือฟัง ใหญ่ ใจ เรื่องเพลง ความ สิ่งที่
เป็นไงลีลา
รัก ที่ หาย อะไร
รับรางวัลครับ
ความที่ฟัง
มารยาทดีด้วย
รัก ใหญ่ ใจ เรื่องเพลง
เออ
เอวให้
เออ
ใครใคร
โอ้โห ถึงเนื้อจะฟังไม่รู้เรื่องแต่เขาร้องเข้า
โอ้
นี่ไง นี่แหละครับยอด
ยังไม่จบเลย
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบเขารู้นะ ยังไม่จบเนี่ย
ยังไม่จบครับ
เออ เออเขารู้ มึงรู้มากแล้วมึง ก็โอเคโอเค เขารู้ เคยร้องต่อนะ
ฟัง ใหญ่ แค่นี้ เรื่อง เพลง ว่า นี้ใหญ่ อะไร ฟัง ใหญ่ แค่ ใจ
หวยมันนี่อะไรบอกมา
ห้าสี่สองครับ
ข้างบนข้างบน
ห้า
ห้าอะไร
สี่สี่สี่หนึ่ง
ห้าสี่นะครับ ข้างบนสี่ตัวแล้ว อะไรข้างบนอะไร
ห้าเก้า
ห้าเก้านะครับ อ่าแล้วข้างล่าง
หก
หกอะไร
เจ็ด
หกเจ็ดนะฮะแล้วข้างบนอ่ะห้าเก้าอยู่ไหม
แปด
อ๋อแปดมาแทนนะครับแปดมาแทนแล้วนะครับแปดอะไรแปดอะไร
ผมมาถูกสามตัวตรงมาแล้วเที่ยวนี้
จริงป่ะ
ไปอู่ผมวันที่วันหวยออก
ครับ
พี่ผมซื้อสามแปดสาม
จริง
ผมบอกผมซื้อสองร้อย
โอ้โห
ถามอีกทีบอกสามออกไหมบอกสามไม่มีเลยลดเหลือร้อยถูกร้อยหนึ่ง
โอ้
ตรงสามแปดสามนี่ของจริง
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ เฮ้ เอาวันนี้เอาเอาจริงๆเลยสามตัวบน
จริงนะ
เออสามตัวบน เออสามตัวบนนะฟังนะครับ
ได้ครับ
สามตัวบน หวยออกแล้วเนี่ย
อ่า
อะไร
ห้าสี่สองครับ
ห้าหนึ่งสองนะครับ ห้าหนึ่งสองและข้างล่าง
ห้า
ห้าอะไร
ห้าห้า
ห้าห้านะครับ แล้วข้างบนห้าหนึ่งสองมีไหม
ไม่มี
โอ้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้ว เคลื่อนไปแล้วเคลื่อนไปแล้วและข้างล่างห้าห้ายังอยู่ไหม
หก
มาแทนห้านะครับหกมาแทนห้าเรียบร้อยแล้ว และหกอะไรหกอะไรฮะ
แปดแปด
หกแปดแปดนะครับนี่คือสามตัวท้ายกับสามตัวหน้าลอตเตอรี่นะครับ และข้างบนนะครับ
หก
หกอะไรครับ
เจ็ด
หกเจ็ดนะฮะ
ใครจะซื้อก็ซื้อกูคนจะซื้อกับมันหรอก
เอ๊ะ อ่ะพี่ยอมไปอ่ะลงได้แล้วแม่ เฮ้ยอย่าด่าอาจารย์ผมดิ
เนี่ยพี่เหรอ กูไม่ออกจะทักคุณนะมึงนะ
อะไรนะพูดอะไรนะ
กูไม่ออกจะทักคุณนะ
อ๋อกูไม่ออกโทรทัศน์อย่ามาแช่งกูนะ
เนี่ย กูไม่ได้หนังกูไม่ได้คุณแล้วนะมึงนะ
มึงจะเล่นเปล่าจะเล่นเปล่าลาลากีอ่ะ
อ๋อถ้า กูกูไม่ได้เล่น
แต่ตะกี้อ่ะมึงกูไม่ออกเดี๋ยวไปกูไปไปเลย
เล่นเรื่องอะไร โอ้ครับผม ครับพี่ครับ
นาฬิกา
อะไรนะ
อ๋อเรื่องกากี
นาฬิกากูเล่นนั่น
กา กากี
อยากเล่นมั่ง
ใช่
โอเคจัดเลย
เดี๋ยวต้องมีฉากให้ปี้หมา
ไอ้เสีย ไอ้เสียเสีย
เล่นละครในค่าตัวเท่าไหร่
แล้วตอนนี้ธนาคารที่เล่นก็ห้าหมื่น
ห้าหมื่นลดได้ไหมลดได้ไหม
ได้หมดครับ
จากห้าหมื่นลดเหลือเท่าไหร่ได้
สองร้อยครับ
สองร้อยครับท่านครับ ทำไมมึงลดเยอะจังวะมึงเหมือนกูไม่โอ้
ไม่เยอะพี่เยอะพี่เขาช่วยทำเด็ก
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการเลยเดี๋ยวไป
พี่หวัง
เออ
ถ่าย
ออกจากท่านนะครับ
โอเค
พี่ก็เล่นนะครับ
โอเค
โอ้อยากออกโทรทัศน์
นี่ นาฬิกา
โอ้นาคีเขามีแหวนพญานาคนี่เขามีแหวนพญานาค
พญานาค
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวไปถ่าย สองเดือนสองเดือน
สองเดือน บอกแข่งรู้เลยครับ
อ๋อบอกเข่งเลย เอ่อพี่ยอง อีกสองเดือนบอกเข่งเลย ไปบอกเลยว่าหนังเขาปิดกล้องไปแล้ว
กูเล่นกล้องกล้องกูเอง
โอ้กูมีกล้องกูเอง ปิดกล้องใช่กูมีกล้องกูเอง โอเคโอเคอยากเล่นไหม
กูเล่นฉาก คุ้มกับ
อ๋อฉากเป็นผู้กำกับ
นี่คุ้มกับเอง
กำกับใคร
กูกูเล่นหนังไง
มึง มึงจะเล่นหนัง
ใช่
แล้วใครผู้กำกับ
กูกูเล่นเองได้
โอ้เล่นเองได้กำกับเองได้ เล่นเรื่องอะไร
ฝนฝนตกไม่ตกครับ
ฮะ
ฝนไม่ตก
ฝนไม่ตก
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
นาฬิกา
โอเค
โอ้นาคีช่องอะไรช่องอะไร
ส ห้า
ช่องห้านะครับ เฮ้ยแสดงว่าติดตามละครเรื่องนี้นี่ ดูทุกวันนะ
เจอวัน
ทุกวันที่เราฉายสองวัน
ใช่
เออใช่เหรอ
จะจะจบยังเนี่ย
ฮะ
จบยัง
จบแล้ว จบแล้ว
โอเคนะ
โอเค
โอ้ย
เฮ้ยขอบคุณสายันมากเลยนะฮะ
ถูกแล้ว
อวยพรยังอวยพรยัง อวยอวยพร
ฮะ ตอนนี้เดี๋ยวก่อนจะ
ผูกของ
พูดตามให้
เออ
ก็ งานวันเกิดก็ ขอให้รวย
ครับ
แล้วก็ขับป่วยขอให้แข็ง
อะไรแข็ง อะไรแข็งอะไรแข็ง อะไรแข็ง
พี่ตู่คิดแต่กินให้แข็ง
อะไรพูดอะไรเนี่ย
จุตู่
มีเมียยังไง
เมียไม่มี
ถ้าได้ผู้หญิงจะพาไปไหน
โรงแรม
ไปโรงแรมไปถึงโรงแรมปุ๊บทำไงต่อ
ตักอยู่ใน
ถอดกางเกงใน เนี่ยไอ้ผู้หญิงเข้าโรงแรมไปถึงโรงแรมถอดกางเกงในถอดกางเกงในเสร็จปุ๊บทำอะไร
ห้าชั้น
ห้าครั้งห้าชั้น
ห้าชั้น
ใส่ปลอกห้าชั้น
ใช่
ใส่กันเองเหรอ
กันหลวมไหม
กันหลวม ใส่ ใส่ยาง ใส่ยางเสร็จแล้วทำไง
ห้าชั้น
ห้าชั้น
จะบอก
ไม่ใช่คือมี คือผู้หญิงถอด ยางห้าชั้นเสร็จแล้ว
จะจะกินใน
เออถอดเกงใน
จะกินใน
แล้วถอดเกงในผู้หญิงออก
ใช่
แล้วใส่ปลอกห้าชั้นเสร็จใส่ปลอกแล้วทำไง
นอนไง
นอน อ้าว เดี๋ยว
ไม่ใช่
ไม่ไม่ทำอะไรผู้หญิงเหรอเฮ้ยแล้วไม่ทำอะไรผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่
เอาทำไมจะพาไปเอาได้ไงอ่ะ
พุทธลี
ฮะ
พุทธลี
เป็นกะลี แล้วไม่เอาเหรอ
ไอ้หม้อไง
ตีหม้อ แล้วเอาทำไงก่อนเอา
เอา สามอย่าง
ใส่ถุงยางเสร็จแล้วทำไง
ห้าชั้น
พูดไปแล้ว พูดไปแล้ว
อะไร
เงี้ยอย่างเงี้ยทำไง
ไม่เอาฟัง
ทำไม
เหี้ยไม่เหลือ
เฮ้ยเราเลียเขาแมวเราเลียป่ะเลียป่ะ เคยป่ะเคยป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยไปไหมวันนี้
กูไม่ร้อน
ฮะ
กูไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลย
สับเรียน
ฮะ
สับเรียน
อ๋อลิ้นเป็นเมน
เด็กเหม็น
อะไรเหม็นอะไรเหม็น
พี่อะไร
เอาไม่เกี่ยวไหมผู้หญิงอะไรผู้หญิงเหม็น
ทำไมอ่ะ
อะไรผู้หญิงเหม็น
พี่ปิ๊กไงไม่มี อ่ะควายไม่เอา
เอออ่ะโอเคนะโอเคนะพอแล้วนะ
จบแล้วนะ
จบแล้ว
โอเค
จบแล้วอวยพรเขาก่อนอวยพรเขายัง
แล้วก็ขอให้รวยก็
ครับ
ขอขอให้ขอให้ป่วยขอให้แรงแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอให้ลุงป่วยเหี้ยอะไร
เฮ้ย อวยพรใหม่อวยพรดีๆเอาอวยพรดีๆเออ
โอ้ยพอดีๆเลย
รักจริง รัก ผู้จะตู่
แล้วพาผู้หญิงเข้าแถวมาทำไง
เดี๋ยวก็รีบคุยคนนั้นนะ นะเออขอนั่งขอแรงขอให้ป่วย ขอให้ป่วยให้เมีย
ไม่ป่วย
รักกูดิ
โอเค
ให้เมียเยอะให้ความสงสัยให้ นะครับ งานจะต้อง
เดี๋ยวแ
แฟนแฟนคน
ก็มันเกิด
ถึงเวลารอตีหนึ่ง
แล้วยังไงพ่อมึงเหรอ
กาแฟทะเลาะกันกี่โมง
เที่ยง
เที่ยง
เที่ยงคืนเหรอ
ยังเผามึงเผาตาย
ว่าว่าไปว่าไปจะได้จบ
พี่เหรอ
เออ
กูเรื่องกินนี่กินกูเรื่องมากกว่า
เล่นอะไร
แล้วจะกินไง
เล่นเจ็ตสกี
พี่อ่ะ ได้ไหม
ได้ อวยพรเขาก่อน อวยพรก่อนไอ้ชิบหายเดี๋ยวเขามาคุยเรื่องละคร เออ
ตุ๊กตา แล้วก็ งานมันเกิดแล้วก็
วันเกิด
บ้านใหม่แล้วก็ขอให้รวย ขอให้ป่วย
เชื่อเลยเชื่อเลย สะเดามา
อะไรอะไรอะไร
สังดอกสะเดาเข้ามาแล้ว
พูดกับใครพูดกับใคร
พี่กิ๊ฟก็มากิ๊ฟก็คูณ
พูดกับใคร
ไอ้สังไม่มาไล่กลับไปแล้ว
พูดกับใคร
พวกพวกมึงเนี่ย
ฮะ
ถั่วแระก็มาให้มาไหมถั่วแระ
ไม่มาไม่สั่งกู
อ๋อไม่ให้มาเหรอ
กูกูใครกูใคร
โอ้นี่ดังกว่าถั่วแระถั่วแระดังไหม
กูเนี่ยใคร
มึงสายันไง
นี่ไงถูกแล้วใคร ไม่ได้สั่งกู
อ๋อมึงใคร
กูไม่สั่งกูอะไรใคร
เขามาแทนตัวแล้วแล้วเขามาแทนแล้ว
อ๋อมาแทนถั่วแระ
เออ
เลขานายก
แล้วพี่กิ๊ฟเขาคูณมาได้ป่ะ
ไม่สั่งกู
อ๋อไม่ให้มาแล้วสังดอกสะเดาอ่ะ
มึงอย่าเสียกู
ไม่ต้องมานะแล้วมึงคือ
น้ำก็น้ำตุ่นะ
งานเกิดใคร
น้ำก็ผม
แล้วมึงเป็นใคร
มันจะตีไง
มึงเป็นใคร
อะไรเนี่ยพูดอะไร
เอากูใครกูใคร
จะ จะไม่ยัง
นี่กูชื่ออะไร
จะจะไม่ยัง
นี่กูชื่ออะไร
ไอ้บ้า
โอ้ยบ้าโอเค โอเคโอเค
ไอ้สายันนั่งข้างพี่หยองในแฟนมึงเหรอ แฟนมึง
ครับ ไปหอมแก้มเมียเขามั่วนะมึงอ่ะ โอ้ยหอมหัวโล้น
โอ้โห
เออรักกันรักกันป่ะแล้วไอ้เสียรักป่ะ
แต่กูไม่เอามึงหรอก
เออกูไม่เอาหรอก อ่าอ่าร้องเพลงเลยร้องเพลง
อ่ะอีกสักเพลงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเชิญพี่หยองแล้วแหละ
เออ